ตรงนี้เราแถมนะครับตัวล็อกสำหรับเอาไปเชื่อมติดเอาไว้สำหรับใส่ แหนบนะครับตัวนี้
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ดูข้อมูลการติดต่อโดยกดเข้าไปที่ชื่อของวิดีโอนั้นๆ ติดต่อรวดเร็วด้วย ไอ ดี ไลน์ nagprat Inbox Facebook ก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทร เว็บ nagprat เพจ nagprat ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มnagpratเท่านั้น ขอเชิญรับชมคลิปต่อไปได้แล้วครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาดูตัวนี้นะครับ ตัว เป็นชุด ชุด เฟืองท้าย นะครับ เฟืองท้าย ขนาดหนึ่งเมตรนะครับ ตรงนี้เราเอามาให้ดู เราจะใส่อุปกรณ์ เช็คอุปกรณ์ก่อนส่งนะครับ ตัวไหนที่ ส่งไปแล้วเกิดการกระทบกระแทกหรือ ตกนะครับ เราก็จะต้อง ป้องกันไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องใส่น็อตให้ครบนะครับ ตัวนี้เรา ให้ ดูนะครับ ลองใส่น็อตให้ครบ น็อตตัวนี้ สี่ตัว เราจะใส่ ใส่เป็นจานไปเลย แล้วก็ใช้ กระดาษหุ้มนะครับ กันกระแทก ไปเลย นะครับ ประกอบไปให้เลย แล้วก็ห่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราแยกชิ้นไป มันจะเกิดการกระแทกกันเอง แล้วก็ เสียหายได้ นะครับ ก็ใส่เป็นตัวนี้แบบนี้นะครับ เราก็ขันให้เป็น ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าท่านต้องการให้แข็งแรงท่านต้องไปขันเองเองอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เรา ขันไปให้แค่พออยู่ นะครับ งานรถยนต์ท่านต้องใช้บล็อกลมนะครับ ขันแล้วเราก็ใส่เข้าไป ตัวนี้มีลิ่มด้วยนะครับ รุ่นรุ่นหนึ่งเมตรนี่มีลิ่มนะครับ หนึ่งเมตรคือปลายเพลาถึงปลายเพลานะครับ แล้วก็น็อตที่ขันก็จะมีรูใส่สลักนะครับ ใส่ตะปูใส่เหล็ก นะครับ เมตรหนึ่งก็คือหมายถึงนี่นะครับปลายด้านนี้ ปลายเพลาถึงปลายเพลานะครับหนึ่งเมตร ใส่เข้าไปได้ที่แล้วเราก็ใส่ตัว เบรกนะครับเบรกท่านสามารถไปใส่ใหม่ได้นะครับ เราแค่ใส่ไปให้ ใส่ให้ครบไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ให้ครบ เวลาท่านเอาไปใช้งานมันก็จะไม่ ไม่พอดีนะครับ ตัวนี้แหวน รองด้านนี้ มัน spacer ต้องต่อ ครับมันยาว มีติดเพลาตรงนี้ห่างเพลา มีแหวนรองนะครับ ตรงนี้เราใส่ประกอบไปให้เลย เพราะว่าถ้าให้ไปใส่เองเดี๋ยวจะไม่ใส่ไม่ถูก นะครับ ขันให้เสร็จไปเลย อะไรจะแถมอะไรจะอะไรก็ว่ากันไปทีเดียวเลยนะครับ มันจะติดนะครับตัวนี้ ขันตึงแล้วก็มัดใส่กล่องกันกระแทก มันยาว ตัดไปเลย ยกก่อน ขันยังไม่ได้ขัน ด้านใน ถอดออกมาเพื่อขัน ล็อกให้ดีก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัน แกเตอร์มีลิ่มด้วย ใส่ประกอบเสร็จก็ขันล็อกให้ตึงไปเลย ตัวนี้เรายังไม่ได้ขันตึง ล็อกแค่พอตึงมือ ครับ แล้วก็ตัว นี้ เราใส่เราต้องระวังมันหลุดนะครับพอหลุดแล้วมัน ใส่ยากนิดนึง นะครับ มันมี มันมีล็อกของมัน นี่นะครับพอลงล็อกแล้วเราก็มาสวม ก็ใส่ แขน แขนมันต้องมีแหวนยันนะครับ ตัวนี้ต้องมีแหวน ต้องกัน กระแทกนะครับ นี่เวลาที่เราส่ง จะส่งเราต้องมัดให้แข็งแรงให้แน่นแล้วก็ไม่มี รอยอะไรนะครับ ชุดหนึ่งก็ประกอบแบบนี้นะครับตรงนี้เราแถมนะครับตัวล็อกสำหรับเอาไปเชื่อมติดเลยก็ได้นะครับ หรือจะรัดจะเชื่อมติดนะครับตัวนี้ต้องเชื่อมติดแล้วก็ใช้ ตัว U ร้อย ครับ มีสแลกแหนบด้วยนะครับ เอาไว้ใส่หลับสำหรับ สำหรับใส่ แหนบนะครับตัวนี้แถม ครับตัวนี้ก็ประกอบ ประกอบได้แล้ว เวลาประกอบเราก็ต้องประกอบแบบไม่ให้ ไม่ให้มีการ เคลื่อนไหว ครับ เพราะว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวหรือมีการกระแทกเกิดการกระทบกระแทกมันจะเกิดความเสียหายเดี๋ยวเราห่อเลยใช้กระดาษกล่องกระดาษลังห่อหนาๆ ห่อเป็นท่อนๆก็ได้นะครับ ห่อเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ ห่อเป็นท่อน เพราะถ้าเราห่อ ไม่ดีก็จะเกิดการกระแทกอีกนะครับ กระแทกก็จะทำให้มันเสีย เรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมส่งได้เลยตัวนี้ หนักเอาการอยู่ประมาณ สามสิบกิโล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเราก็จะมีการแพ็คของส่งของแบบนี้ อยู่เป็นประจำสวัสดีครับ